สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมค้าจากช่องโคล่าคลาสนะวันนี้ผมจะไปตีบวกนะครับนอกกิจกรรมกันซึ่งตอนนี้มันไม่ได้มีกิจกรรมตีบวกอะไรนะครับซึ่งไอเทมที่ผมจะเอามาตีบวกในวันนี้นะครับก็จะเป็นพวกที่ผมไม่ได้ใช้นะหมวก not for sale อะไรพวกนี้นะครับที่ได้มาจากกิจกรรม login หรือว่าจากไข่นะครับไอหมวกแม่ไก่อะไรพวกนี้แหละเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในวันที่มันไม่มีกิจกรรมตีบวก rate จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
เติมเกม Ragnarök M Classic ผ่าน UID ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวใช้แค่ UID บริการตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีบริการเติมเกม Ragnarok อื่นๆ อีกมากมาย เติมเกมบนเว็บ รับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้ มีเงินคืนที่ Richman Shop
ไปเดี๋ยวเราไปตีบวกกันนะครับเดี๋ยวผมขอเอาอีลูแป๊บหนึ่งนะน่าจะมีอยู่นะครับอีลูมันอยู่ในช่องขยะโอเค43ก้อนน่าจะพออยู่นะโอ้โหแตกตั้งแต่5ก้อนแรกนะครับแตกบวก1หมดเลยนี่ก็ร้องได้อยู่นะผมขอไปตีบวกที่เมืองอายอนแล้วกันนะก็คือหมวกพวกนี้นะผมไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็มันอยู่ในคลังมันก็รกเปล่าๆนะครับเอามาวัดดวงเลยดีกว่านะและเดี๋ยวเราก็จะได้รู้ด้วยนะครับว่านอกกิจกรรมแล้วมันโหดขนาดไหนนะครับกับการตีบวกเอ้ยก็มีคนมาตีเล่นกันอยู่นะครับของที่เราจะตีนะครับก็จะเป็นนี่เลยหมวก Deep Blue Angel นะครับก็ตัวนี้เลยวานาแกนนะครับไอหมวกดูดเลือดดูด SP ของเรานี่เองนะซึ่งถ้าเกิดเราอยากใช้งานได้จริงๆนะครับมันต้องตีบวกเยอะๆมันถึงจะเห็นประสิทธิภาพอันนี้ก็เป็นหมวก Angeling นะครับเวลาที่เราโจมตีเรามีโอกาสที่จะกลายร่างเป็น Angeling นะอันนี้ก็จะเป็นหมวก Carisberg นะครับคิบวก3เพิ่ม Critical Damage 5% เมื่ออัปเกรดถึงขั้น7ขึ้นไปนะครับเพิ่มคิบวก7แล้วก็หมวกแม่ไก่นะครับอันนี้ผมตีไปแล้วบวก4เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยโอกาส 80% นอกกิจกรรมนะครับถ้าเกิดอยู่ในกิจกรรมมันจะอยู่ที่ 96% วันนี้เราก็มาวัดดวงไปเลยปุ๊บ โอเคเราใช้สูตรเดิมนะครับตีไล่นะแล้วก็หมวกวานาแกนครับ 80% มันต้องติดอยู่แล้วครับ แล้วก็หมวกนี้ Angeling โอเคปั๊บติดทุกหมวกเลยนะไปหมวกคิติดครับหมวกแม่ไก่ขึ้น5เลยไหมใจเย็นนะครับเดี๋ยวเราบวก4ขึ้นให้หมดก่อนนะค่อยไปบวก5โอเคอันนี้ก็ขึ้นบวก2ครับติดวานาแกนขึ้นบวก2ปั๊บติดโอเคหมวกนี่หมวกอะไรวะหมวกแอนเจลิงขึ้นบวก2ไปแล้ว1 <laughs> ไปแล้ว1นะครับ หมวกอะไรไปวะ หมวกแอนเจลิงนะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ที่ผมอยากได้ก็คือตัวนี้ ขอให้ยังอยู่นะ ขอให้ยังอยู่รอดปลอดภัยนะครับ เหลือ 1 2 3 4 นะครับ อันนี้ไม่ตีนะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อน ขึ้นบวก3ครับ หมวกดีฟบู เฮ้ย เอ้า หมวกดีฟบูนะครับ แตกไปแต่มันขึ้นเป็นรูปหมวกวานาแกน ตกใจเลยนะครับ เอาหมวกนี้ก่อน คาริสเบิร์กครับ หมวกคิ โอเค ติดอยู่ เหลืออยู่ 3 หมวกนะครับ วานาแกนครับ ขึ้นบวก3 รอแตกอีกคนหนึ่งผมสวนเลย โอเค แตก ปั๊บ ขึ้นบวก3แล้ว หมวกคาริสเบิร์กครับ แตกต่อครับ ไป เอาแตกด้วยครับ โอ้โห เหลือหมวกวานาแกนกับหมวกแม่ไก่ ไป มันดูด SP ทั้งคู่นะครับ ไป ขึ้นบวก4นะ 80% ติดอยู่ เอาสักบวกเท่าไหร่ดี บวก7ไปเลยไหมล่ะ บวกเนี่ย เพราะยังไงผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ต่อไปเป็นหมวกแม่ไก่ ปั๊บ ติดบวก5ครับ หมวกแม่ไก่ ไปครับ ปั๊บ ไปแล้ว แตกแล้ว ไปแล้วนะครับ ได้หมวกแม่ไก่บวก5มา ก็ไม่เป็นไรนะครับ เหลือหมวกแม่ไก่ไว้ใบหนึ่ง แต่ว่าผมอยากบวก6หมวกแม่ไก่ว่ะ นะ ไหนๆมันก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ หมวกนี้ จัดเลยแล้วกัน 30% เราไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ 30% เนี่ย แต่เพื่อนๆตีกันหน่อยได้ไหม ช่วยตีเป็นกำลังใจให้เราได้ไหม ถ้าไม่ตีแล้วก็นะครับ ผมตีเอง ไป บวก6 ปัง อุ้ย ติดบวก6ว่ะ โอเค ใช้นี่ไปแหละครับ บวก6เนี่ยเก็บไว้แล้ว เผื่อเราเอาไปเล่นเป็นสายงบน้อยได้นะครับ ไอ้หมวกเนี่ย ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ สำหรับการตีบวกนอกกิจกรรมนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะตีบวกนะครับ แนะนำว่าให้ไปตีในกิจกรรมดีกว่า เพราะว่าในกิจกรรมอ่ะ มันช่วยเพิ่มเรทเราได้เยอะเลยนะครับ โอกาสในการตีติดมันก็จะเยอะกว่านอกกิจนั่นเองนะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ